สวัสดีครับ เดี๋ยว พามาชมหลังบ้านครับผมมาดูลูกวัวครับผม นี่ ลูกวัว ฝนตกชื้นแฉะมากเลย นี่เราก็ จะพามา ดูหน่อไม้ อันนี้พ่อทำเก็บอะไรนะนี่ นี่พ่อเขาทำเก็บอะไรไม่รู้ โอ้ มีข้าวอยู่ตรงนี้ด้วย ไปดูหน่อไม้กับอ้อมนะครับ หืม มะพร้าวลูกดกมากเลย ดกแล้วมันก็ร่วงครับผม ระวังมะพร้าวหล่นใส่หัวด้วย
เป็นน้ำอ่ะตรงนี้
หืม
มันมีน้ำอ่ะ จะลงของจะต้องลงนี่
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อ้าวเอ้ย มันเน่าแล้วเนี่ย
อยู่นี่
มันเน่าแล้วทำไมมันนิ่มๆ โอ้พี่ลงน้ำไม่ได้อะ
ขุดยังไงนะ
ขุดเป็นหรือเปล่า
โอ้มีมด มีแต่ยอดได้แต่ยอด
เออไอขุดสูงไปหรือเปล่า
เอาก็มันติดต่อนะ
ติดต่อ ไหนว่าขุดหน่อไม้เป็น ได้หนึ่งหน่อแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก หน่อไม้อะไรนะครับผม ไปทางนู้น นี่มะพร้าวตอนผมปลูกตอนเด็กๆครับผม มันเริ่มโตแล้ว เมื่อก่อนไม่ค่อยสมบูรณ์ครับผม ไม่ค่อยได้รดน้ำมัน มันไม่ค่อยสมบูรณ์ มันโตแล้ว เคยปลูกต้นทุเรียนไว้ต้นไหนนะ ตายแล้ว มีไหมอ้อม
ไม่มีละ ไม่มีละ
ฝั่งนู้นนะ
มีที่ไหนแล้วไม่มีแล้ว
นู่นนะ
ไม่มีต้นไผ่แล้ว
นั่นไง นั่นไงเนี่ย
มันใช่ที่ไหน
เนี่ย
มันกินอะไรมันไม่มีแล้ว
ได้หน่อเดียว
ดูนุ่นนอน
เดี๋ยวพี่เดินไปดู โอ้ย
มันไม่มีไผ่แล้วมันสุกแล้ว
เขามาหาหน่อไม้เขาไม่ได้มาหาต้นไผ่ นี่ไงอ้อม ต้นไม้ใหญ่ ต้นอะไรนะนี่ อันนี้สวนพระใหญ่ทิงนะครับผม ก่อนตอนเด็กๆพ่อทำเป็นคันดินแล้วก็ปลูก ของบนนี้นะครับผม พอหน้าแล้งไม่มีน้ำครับผมมันก็เลยดูแลยาก ต้นนี้เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับผม แต่ตอนนี้มันสมบูรณ์แล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์ เนี่ย นี่ก็ ในรุ่นเดียวกันนะครับเนี่ย หรือว่ามันตายไปแล้วมาปลูกใหม่ไม่แน่ใจนะ ไม่มี โอ้ต้นไผ่ยังใหญ่ ไม่มี ไม่มี มีแต่หน่อเล็กๆเอามาดูดิ เอาไหมนี่ เอา หน่อเล็กๆอุ้มๆ เอาไหม โอ้พ่อตัดทิ้งทำไมนี่เสียดายครับผม ตัดทิ้ง เอาไปทำฟืนได้ โอ้โหเสียงดังดีมากเลย ขี้อะไรเนี่ย ลำใหญ่นะมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะนี่ ลำใหญ่ดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะได้ หน่อไม้กี่หน่อครับผม ดูมะพร้าวร่วงครับผม มะพร้าวร่วงมันได้น้ำเยอะ ลูกดกร่วง แตก คือมันแตกเลยครับผม มันได้น้ำเยอะจัดมันแตกเลย มีต้นหวายด้วย ตรงนี้ก็ไม่มี อันนี้ต้น น้อยหน่า เรากำลังกลับกันนะครับผม ฝั่งนู้นไม่มี เราขึ้น คันนาเหมือนเดิม ไหน โอ้ มี เขาเรียกต้น บอนมั้ง ต้นนี้ ต้นบอน ไหนครับไปถึงไหนแล้ว นี่ไง อ้อมนี่หน่อเล็กๆ นี่ด้วยอ้อม
มันเล็กเกินนี่นะให้มันสูงขึ้น
เนี่ย เดินยังไงมองไม่เห็น
เห็นแต่ว่าจะเอาไว้แค่ไหน
โอ้ยต่ำๆกว่านั้นอีกดิ ต่ำกว่านั้นดิ
โอ้
โอ้ยอะไรงอต่ำกว่านั้นอีก โอ้
มันแข็งนะเนี่ย ไม่ดีแล้วรูปนี้
ไม่ดียังไง ก็หน่อไม้จะไม่ดียังไง
มันแข็งมากเลย
โอ้ยอ้อม
มันเสียหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่า
มันจะเสียได้ไงก็
เนี่ยมันแข็งมันกินไม่ได้มีแต่ยอดหน่อยเดียวมันจะไปกินยังไงล่ะ
เฮ้ยเอาไปเถอะ
ต้องเอาไปหรอกมันกินไม่ได้มันมียอดหนึ่ง
มันกินไม่ได้ยังไง
มันมียอดแค่น้อยเนี่ยเหลือแค่หน่อยเดียว
เออเอาไปดู
แค่นี้พอแล้วได้หม้อหนึ่งแล้ว
เอาพอไป
เอาอันนี้ไป
เราได้สรุปได้6หน่อครับผม นี่ โอเค แล้วก็จะ เอากลับไปต้มที่บางปะกงกันนะครับผม